สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ ขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นนะคะ อันนี้นะคะ ลูกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ น้ำยาป่านะคะ อันนี้เราจะเปิดแก๊สนะคะ เพราะเพื่อเราจะเอาลูกชิ้นใส่ไปนะคะ นี่คือน้ำยาป่านะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ น้ำยาป่าลูกชิ้นนะคะ เราก็จะใส่ผักนะคะ ใส่ผักเราจะใช้ผัก ถั่วฝักยาวนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้เด็ดเลยนะคะ เราจะต้มลงไปในนี้เลยค่ะ เวลาเรากินแล้วเขาสุกมาเราก็เป็นถั่วแบบนี้นะคะ เราก็ เด็ดแบบนี้นะคะ นี่ใส่ลงไปนะคะ ในนี้ก็จะมีนะคะข่าตะไคร้หัวหอมกระชายพริกนะคะ เราตำและน้ำเปล่านะคะ เครื่องปรุงรสน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านี่เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาน้ำยาป่านะคะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปจ้ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปนะ แบบแซ่บๆไปเลยจ้า เราทำเฉพาะหนึ่งถ้วยหรือหนึ่งชามนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ลูกชิ้นปลาไปนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ ผสมกันไปเลยนะคะ ใส่เยอะด้วยลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเลยค่ะ แล้วเราก็ลองชิมดูนะคะ อันนี้ก็จะมีกระชายด้วยนะคะ กระชายค่ะตะไคร้หัวหอมของเราสูตรนะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ แล้วน้ำปลาร้านะคะ เครื่องปรุงรสจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าน้ำปลาร้าอร่อยนะคะ ก็โอเคเลยนะคะ นี่แหละค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ต้องเปิดแก๊สให้เบาหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเอาลูกชิ้นใส่ลงไป นี่นะคะ เราก็จะมาจับผักเลยนะคะ นี่นะคะ ผักที่เห็นนะคะ เห็นค่ะ ให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็มาจับตรงนี้นะคะ เราจะใส่ผักให้แช่ตู้เย็นเอาไว้ให้กรอบๆนะคะ นี่นะคะ ใส่จับแบบนี้เลยจ้ะ ให้เห็นตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เราใส่แช่ถุงเอาไว้นะคะ จะได้กรอบๆค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามา นี่เลย ขนมจีน ตรงนี้เลย นะคะเราจะใส่ผักไว้ข้างๆ ผักกาดไว้ข้างๆ ค่ะให้เดือดนะคะ เยอะๆเลยจ้า นี่นะคะใส่ไปอีกนะคะ คนไป นี่ให้ได้ที่เคี่ยวนิดนึงนะคะมันจะอร่อยมาก นะคะ น้ำยาป่าน้ำยาป่ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าน้ำยาป่านะคะกินกะทิมากก็ไม่ค่อยดีนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นน้ำยาป่า นี่นะคะ นี่ ค่ะเห็นเลยค่ะ เราก็ตัก ค่ะอร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะ น้ำยาป่ารสเข้มข้นนะคะ เปลี่ยนเป็น ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้น น้ำยาป่าลูกชิ้นแซ่บๆนะคะ แซ่บๆไปเลยจ้า นะคะแล้วก็คนนี่นะคะ ให้ผักเขาสุกนะคะ สุกไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คนนะคะให้เข้าที่ หมั่นคนนะคะเราจะใส่พริกยาวนี่ไปด้วยนะ นี่นะคะ นี่พริกนี่ค่ะ ใส่นะคะแล้วก็ ถ้าอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกป่นไปนะจ๊ะ ใส่พริกป่นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกันได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาปลาร้าไปแล้วนะคะ เราก็มาปรุงแต่งนะคะ ปรุงแต่งเลย ครับอันนี้จะเผ็ดเผ็ดหน่อยนะคะน้ำยาป่าเรานะ ค่ะน้ำยาป่าเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ชิมนะคะมีน้ำปลาร้าค่ะนัวๆให้อร่อยอร่อยไปเลยจ้า พูดอีสานไม่เก่งเลยนะคะก็จะอยากพูดนะขออภัยบางครั้งบางทีเพื่อนๆ ทำคลิปพูดภาษา อีสานน่ะที่จริงอะอยากจะแปลว่าคำนี้แปลว่าอะไรนะศึกษาเอาแปลว่าอะไรบางทีคำศัพท์มาเราก็ไม่ค่อยรู้เนาะเราก็ชอบมากนะคะ อยากจะพูดเป็นน่ะ นี่นะคะ เห็นเพื่อนพูดนะชอบชอบนะคะก็ฟังไป ไป ตั้งไปนะคะนี่เราต้องไปตกแต่งเลยนะคะ เราก็เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะ เอาตกแต่งขนมจีนนะคะเราจะราดลูกชิ้นนะคะ ไปเลย นี่นะคะ นี่ราดไปตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีผักต่างหากให้เห็นขนมจีนนะคะ นี่นะคะ แล้วเวลาเรากินเราก็จะคลุกเคล้าเข้าไปเลยนะคะนี่จานใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะมาตักก่อนนะคะ ตักเลยจ้าตักเลย ชอบตรงไหนก็ตักได้เลยจ้า นี่นะคะเดี๋ยวเราจะตักตรงนี้แหละจ้า นี่นะคะ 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 จับลงลูกชิ้นไปเลยนะคะ ใส่ตรงนี้แหละค่ะ เน้นผักเน้นผัก ก็มีถั่วนะคะถั่วที่เป็นถั่วสีๆอะค่ะ เป็นถั่วสี เน้นลูกชิ้นหน่อยนะคะ นี่ ขนมจีนน้ำยาป่า นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะเข้มข้นเลยจ้ะ เข้มข้นมากๆผักเราก็อยู่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ แล้วเราก็โรยพริกป่นไป แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่ยากไม่ง่ายนี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะลูกชิ้นนะคะ เผ็ดแซ่บถึงทรวงเลยค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า